สวัสดีจ้า ริตยิ้มอยู่หรือว่า เจ๊ริตหมูสวรรค์ขอฝากหมูสวรรค์รสเด็ดไว้ด้วยนะคะ หมูสวรรค์ของเรามีสองแบบ ไม่ใส่เม็ดผักชีกับใส่เม็ดผักชี มีสองราคากล่องเล็ก50 บาทกล่องใหญ่100ค่ะ สนใจโทร 0806010898 หรือ Facebook ริตอยากรู้ขอบคุณค่ะ <laughs>